สวัสดีอีกรอบครับชาว biker ทุกคนครับรอบดึกวันนี้ตามที่รับปากกันไว้นะครับว่า วันนี้เราจะเจอกัน 2 รอบหลังจากที่ช่วงบ่ายก็ได้คุยได้วิเคราะห์เรื่องราวของ World Superbike race แรกที่อินโดนีเซียไปแล้วนะครับเรื่องราวของความสำเร็จในดูคาติพรุ่งนี้ยังคงเหลือรอบให้แก้มืออีก 2 รอบก็คือรอบ Super Pole นะครับแล้วก็รอบ race ที่ 2 ในเวลาประมาณเที่ยงครึ่งครับสำหรับ World Superbike ก็ไปรับชมกันได้นะครับในส่วนของสโปทีวี1นะครับน่าจะรับผิดชอบในการถ่ายทอดสดรู้สึกจะบรรยายภาษาไทยกันด้วยน่าจะถูกอกถูกใจสำหรับหลายๆคนกันนะฮะโอเคนะครับจั่วหัวมาในรอบดึกวันนี้จะคุยถึงเรื่องราวของการทดสอบการ test รถนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นการ test ปิดท้ายนะครับก่อนที่ฤดูกาลสนามแรกนะครับในฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นขึ้นนะฮะก็ จะเป็นในของ test ใหญ่วันที่ 12 และก็11 12 ครับแต่ในสุดสัปดาห์นี้จะมีการทดสอบการ test รถโดยทีมงาน test rider ของ 3 ค่าย 3 ทีมนะครับนั่นก็คือในส่วนของ Aprilia ครับแล้วก็ KTM แล้วก็ Honda Aprilia ก็จะเป็นหมายเลข 32 ครับ Lorenzo Savadori นะครับจะไปทำหน้าที่ตรงนี้ KTM จะเป็นหมายเลข 26 ครับ Dani Pedrosa แล้วก็ Honda จะเป็นหมายเลข 6 Stefan Bradl นะฮะ จะมีแต่เพียงดูคาตินะครับที่ไม่ได้ไปก็คือมิเคเลเพียโรนะครับหมายเลข 51 test rider ของดูคาติแล้วก็ test rider ของ Yamaha นะครับนั่นก็คือคาร์ลคาสโลแต่ดูเหมือนว่าดูคาตินั้นจะวางแผนเอาไว้นะครับว่า จะให้เพียโรนั้นไป test ในสัปดาห์ต่อไปจากการทดสอบใหญ่ที่ปอร์ติเมาไปแล้วนะครับก็คือการ test ที่ปอร์ติเมาเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับอีก1สัปดาห์เท่านั้นก็คือวันที่ 11 12เนี่ยหลังจากนั้นนับจากนั้นไป2สัปดาห์ก็จะเข้าสู่การแข่งขันสนามแรกที่ปอร์ติเมาโปรตุเกสนั่นแหละนะครับแต่มันก็จะมี1สัปดาห์ที่คั่นกลางเอาไว้ใช่ไหมดูคาติก็เลย plan ว่าจะให้เพียโรเนี่ยไป private test กันแต่ในส่วนของยามาฮ่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวออกมานะครับแต่คาดว่าก็น่าเป็น private test แบบส่วนตัวนะครับที่ไม่ได้มีทำข่าวทำอะไรให้พวกเราได้ทราบได้เห็นกันนะ ก็ถือว่าเป็นความสำคัญเลยนะครับของทีมงานแต่ละค่ายแต่ละทีมโดยเฉพาะในส่วนของทีมงานที่ต้องพัฒนารถนะครับทดสอบรถซึ่งก็หมายรวมถึง test rider เหล่านี้ด้วยนะฮะว่าจะต้องพยายามนะครับเก็บข้อมูลเพื่อที่จะตกผลึกในรอบสุดท้ายจริงๆก่อนที่จะนำรถส่งมอบให้กับนักแข่งแล้วก็ไปทำการ test ต่อไปนะครับในวันที่ 11-12 เนี่ย ถ้าเกิดว่า ที่เรียกว่าไม่ค่อยมีปัญหานะครับผลการทดสอบการ test ที่ผ่านมา win-win กันไปนะครับเราคงจะมองโฟกัสไปที่ดูคาตินะครับที่ ผลการทดสอบรถนั้นน่าพอใจเป็นอย่างยิ่งหรือแม้กระทั่งอาร์พิเลียนะครับที่ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ แต่ถ้าจะเป็นทีมที่อาจจะเหมือนยังแต่งตัวยังไม่เสร็จนะครับน่าจะเป็นงานหนักของทั้ง test rider แล้วก็ทีมงานทดสอบทีมงานพัฒนารถอย่างยามาฮ่าแบบนี้ใช่ไหมฮะที่อาจจะมีผลการ test ล่าสุดที่เซปังเนี่ยไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าตามแผนสักเท่าไหร่แล้วก็ในส่วนของทาง Honda เองก็เหมือนกันนะครับก็เรียกว่ายังคง จับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกนักนะฮะจากที่ดูสัมภาษณ์ของนักแข่งความเห็นของนักแข่งของผู้เกี่ยวข้องนะครับที่ผ่านมาดังนั้นวันนี้นะครับก็คงจะทำการทดสอบทำการ test กันไปแล้วล่ะเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็จะนับเวลาไป1สัปดาห์ก็คงจะต้องแบบว่าเตรียมข้อมูลเตรียมการเตรียมงานกันให้แบบว่าได้เต็มที่กันไปนะฮะ มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่าน่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับทีมงานการทดสอบการ test ในปีนี้นั่นก็คือในเรื่องของปริมาณยางครับจำนวนยางที่ทางผู้จัดหรือว่าดอน่าเนี่ยเขากำหนดให้นะครับเอาไปใช้งานในการทดสอบการ test เนี่ย ซึ่งในแต่ละปีเขาจะกำหนดไว้ที่ประมาณ240 เส้นครับ แต่ในปีนี้เขาลดจำนวนลงเหลือแค่200 เส้นดังนั้นนั่นหมายความว่าทีมงานทดสอบรถเนี่ยจะต้องวางแผนกันให้ดีนะครับในการบริหารจัดการยางคือถ้าเกิดว่าวางแผนผิดพลาดนะครับก็จะทำให้ยางเนี่ยไม่พอที่จะ test ไม่พอที่จะเก็บข้อมูลก็ถือว่าจากเดิมได้240แล้วก็หายไป40เส้นได้เพียง200เนี่ยผมว่ามันก็เป็นงานที่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับไม่ใช่เล่นๆนะฮะจะประมาทไม่ได้ครับจะต้องมีการเตรียมการ plan กันให้ดีแล้วกันนะฮะ แล้วทีนี้ใน สนามที่จะใช้ในการ test เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเลือกกันนะครับในแต่ละค่ายซึ่งตรงนี้ทางผู้จัดเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปแทรกแซงเข้าไปอะไรได้นะครับมันเป็นเรียกว่าทางค่ายเนี่ยเขาจะเสนอมาเองนะครับว่าเขาอยากไปไหนอย่างไรกันบ้างซึ่งสรุปไว้ดังนี้ฮะก็คือดูคาติเนี่ยคือทั้งแต่ละค่ายนะครับ5ค่ายผู้ผลิตปีนี้มีสิทธิ์เลือก3สนามนะครับดูคาติเขาก็จะเลือกเป็นสนามเฮเรสสนามมิซาโนแล้วก็มูเจโลนะครับก็คือเป็นสนาม home race ตัวเองเนี่ย2สนามนะครับมูเจโลกับมิซาโนนะครับแล้วก็เฮเรสที่สเปนซึ่งถือว่าเป็นสนามยอดฮิตมากครับ ถ้าทดสอบถ้า test รถไม่ว่าจะเป็น private test หรือว่า test ใหญ่ยังไงก็แล้วแต่หลายๆคนก็จะนึกถึงที่นี่กันนะฮะในส่วนของยามาฮ่านั้นก็เลือกเฮเรสเช่นกันนะครับแล้วก็มูเจโลนะฮะแล้วก็โมเตกิที่ญี่ปุ่นครับ นะฮะดูคาตินี่เลือกสเปนกับอิตาลีใกล้กันในส่วน เลือกอิตาลีและก็ญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวครับ ในส่วนของอาพิเลียนั้นเลือกเฮเรสมิซาโนแล้วก็บาเลนเซียนะครับอาพิเลียก็เลือกอิตาลีกับสเปนนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะฮะเลือกที่สเปน2แล้วก็มิซาโนนะฮะที่เป็นอิตาลีนะครับ แล้วก็ KTM นั้นเลือกเฮเรส มิซาโนแล้วก็บาเลนเซียเหมือนกันกับทางอาพิเลียเลยนะฮะ ในส่วนของ Honda นั้นเลือกเฮเรส มิซาโนแล้วก็โมเตงิที่ญี่ปุ่น Honda เองก็ต้องเลือกโมเตงิฮะเพราะว่านั่นก็คือเป็น home race ของพวกเขาด้วยนะครับ Honda จะเลือกสเปน อิตาลี แล้วก็ญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ สังเกตดูนะฮะว่าอย่างที่ผมบอกไปครับว่าสนามเฮเรสนั้นฮอตฮิตเหลือเกินนะครับ ใครๆก็อยากไปลงสนามไปซ้อมไป test ที่นู่นนะครับ แต่จริงๆแล้วในตามกฎเนี่ยนะฮะทุกคนก็คือเขาไม่ได้ห้ามไว้นะครับว่าสนามที่ไม่ได้อยู่ในปฏิทินการแข่งขันเนี่ยไป test ไม่ได้นะฮะ อย่างสนามที่เพิ่งที่จะเรียกว่าไม่ได้ใช้แข่งขันล่าสุดก็คืออารากอนเนี่ย ถ้าเกิดว่าทีมไหนสนใจเนี่ยอยากจะไป test ที่อารากอนก็ไปได้นะครับ แต่ ก็ไม่ได้รับการ สนใจนะฮะจากทีมอื่น สนามอารากอนนะครับ สนามเบอร์โนอย่างนี้ใช่ไหมฮะที่เรียกว่าสามารถที่จะเลือกได้นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในปฏิทินเนี่ยแต่ก็ไม่มีใครเลือก จะเลือกทำไมนะเนาะในเมื่อต้องเลือกสนามที่เรามีข้อมูลเต็มๆเราได้ลงแข่งสิถูกไหมฮะมันถึงจะเป็นไปอย่างนั้นถ้าใครไปเลือกก็คงจะแบบว่าเป็นการทำทีมที่เป็นการวางแผนการซ้อมที่แบบว่าแปลกประหลาดอยู่เช่นกันนะครับทุกคน โอเคนะครับเพื่อนๆฮะในพรุ่งนี้ย้ำนะครับใครอยากจะรับชม World Superbike ในวันหยุดสุดสัปดาห์ไม่ได้ไปไหนเนี่ยนะครับสโปทีวี1นะครับไปรับชมได้นะครับเน็ตใครเร็วเน็ตใครแรงก็คงจะรับชมได้ไม่มีปัญหานะฮะการแข่งขัน race ที่2จะเริ่มต้นขึ้นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับแต่ก่อนหน้านั้นประมาณ9โมงกว่าๆเนี่ยก็จะเป็นรอบ Superpole ซึ่งจะมีคะแนนให้นะครับเป็นการ qualify แต่ได้แต้มกันไปด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ฟอร์มูล่าวันก็อยู่ในช่วงของการฝึกซ้อมแล้วก็การ qualify นะครับในคืนนี้ขณะที่ทุกคนดูผมอยู่ก็น่าจะเข้าสู่การ qualify กันไปแล้วนะฮะ ตอนนี้สนามแรกจะเริ่มต้นขึ้นในการแข่งขันพรุ่งนี้ 4 ทุ่มตรงนะครับในสำหรับ F1 ที่บาห์เรนเนี่ยใครชื่นชอบอยากจะติดตามประเด็นเด็ดๆข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับรายการ F1 หรือว่า Formula 1 ฝากไปติดตามผมด้วยใน YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือช่อง F1 Thailand นะครับจะคอย รวบรวมประเด็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจไปคุยไปวิเคราะห์ซึ่งก็จะใช้หลักวิธีการทำงานแบบเดียวกันกับที่ Biker Man ตรงนี้แหละนะทุกคนเนาะโอเคครับลากันไปก่อนนะครับขอตัวไปรับชมการ qualify Formula 1ก่อนพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่สวัสดีทุกคนครับ